กายสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตายาสะปินะโมกะลาปะภาเวนะวิกาจันตุ
ไทยจะพอ สวัสดีค่ะ
สสวัสดีค่ะ
วันนี้คือวันสังขารล่องนะคะแล้วก็
เช
ทางหมู่บ้านเขาก็จะมีกิจกรรมเขาก็มีพิธีกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่งก็คือ คนลาวเป็นห้องสัมหะบาน หรือคน
ไทย
ความหมายก็จะประมาณว่าชำระบ้าน ก็คือจะสวดสะเดาะเคราะห์กันทั้งหมู่บ้านรวมกันทั้งหมู่บ้าน
อืม
ประจำปี สิ่งที่เราเตรียมนะคะก็คือ เสื้อผ้า แล้วก็พับให้ ให้เรียบร้อยค่ะแบบเอาอย่าทำกับด้านนะคะพับทุกคนในบ้านค่ะพับเสื้อผ้า
เรียบร้อยค่ะ
ในของคุณพ่อในของพี่กัน nangnaree แก้มเก็บ ใส่ลงไป
เสื้อที่บอยใช้แล้วหรือเปล่าคะ
เสื้อเสื้อที่เราใส่เป็นประจำนะลูก และฝ้ายก็เอามา จอดหัวดูก่อน
วัดหัวเนี่ยจ้ะ
เออวัดหัวถ้าคนที่ไม่อยู่เราก็เอาวัดที่หมอนนะคะ วัดที่หมอนหรือวัดที่เสื้อเขาก็ได้
เฮ้ยทำไมจ้ะ หมอนมันดึกอะ
หมอนมันได้ อึ้ม เทียนมาลูก
อืมเทียนจ้ะ
เดี๋ยวนะ วัดอ้าว เทียนมาหนึ่ง
เทียนอันใหม่ได้ไง
จะอันใหม่เดี๋ยวให้เราทำให้ดู
อ๋อแสดงว่าที่แม่พาดหัวแค่แม่แม่มาพานี้อ๋อ
วัดนี่แหละ แล้วก็มาม้วนม้วนกับเทียนนี่ค่ะเป็นเทียนสะเดาะเคราะห์ บนห้องเราห้องมาสัมหะบาน
อ๋อ
จะเฮ็ดวันสังขารลองวันสังขารลองนี่เราจะ สำละ บานสะเดาะเคราะห์ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะแล้ว พอดี nangnaree ยังไม่ได้ไปเอามานะคะ เนี่ยเขาต้องใส่เขาจะมีอ่องกันมาดูนี่โลก
อ๋อ
อุปกรณ์ของเรามี
พริก กระเทียม
บ่ออ่องอันนี้อ่องอันนี้ไปส่งอันนี้คืออ่องส่งสตวงนะคะมี ข้าวเราเอาไปเอาไปกิ้งกับก้นหม้อ ก้นหม้อนึ่งของเรานะคะเขาเรียกแมนไอ้ข้าวหนังข้าวดำข้าวแดง พริกแห้งจีนแห้งกับ หอมเทียมหอมบัว
จริง
นี่คือการส่งสตวงส่งเคราะห์ส่งโศกเนี่ยไปรวมทั้งหมู่บ้านแล้วก็จ้ำหัว
ไปกันสิ
เออสิ่งบดิบบดีปีเก่าทั้งหลายขี้ให้ขี้หองขี้โกดขี้เขียดขี้งอน ขี้สกปรกซกมกขี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่
<laughs> ขอฮือไล่ไปกับน้ำเด้อ ขอฮืออายุมั่นขวัญยืนบัดนี้เหียนหนังสือเก่งเก่งเป็นคนดีของพ่อแม่ของสังคมขอสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยโรคสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยข้อเสียจะไล่วันนี้เลยทางสัพพยังทำเลยไปกับน้ำ กับปีเก่าหมดเด้อ
ไม่โทษใครอะครับ
ไม่ว่าไปเรื่อย
เอา
<laughs> ก็คือของ nangnaree ก็ยังไม่ใช่ต้นฉบับค่ะอาจจะมีอะไร
ผิดพลาด
ขาดเหลือบ้างเพราะว่า nangnaree ก็ถามพี่ขันมาพี่ขันก็ซึ่งก็เป็น คนสมัยใหม่แล้วอาจจะขาดเหลืออะไรบ้าง ก็เป็นได้นะคะซึ่ง nangnaree ถามมาหลายคนแล้วค่ะถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วว่าต้องใส่อะไรใส่อะไร บ้างคือก็ลืมแต่ก็พยายามให้ปลูกฝังให้เด็กจดจำ อ่าขี้ไข้ขี้เน่าขี้เจ็บขี้ป่วยขี้อย่างต่างๆขึ้นไปกับน้ำไปกับปีเก่าไปกับสังขารเด้อ
นะ แล้วแม่น่ะ
อ่าไอ้กัน
ครับ
เป็นเป็นนายร้อยแน่นอนเลย
อ่าขี้ต่างๆขี้บดีบดีขี้เที่ยงความขี้ให้ขี้ห้องขี้เล่นเกมขี้เกียจขี้
เอาอะไรลอยออกไปทำไม
คานขี้ต่างๆไล่ไปกลับไปอย่าสังขารมือนี้เนอะอ้าวใส่ไป
เล่นเกมก็ดีแล้วดู ไม่ครับเล่นเกมก็ดีแล้วดูครับ
อ่าแก้มไม่ออกมาไอ้ห้อย
น่ะ
เฮ้ยไม่แค่
เกมงองแง
เออขี้เจ็บขี้ไข้ขี้ป่วยขี้
เล่นเกม
เนี่ยก็ดี คือไล่ไปกับอ่า พยาสังขารนี่เนอไล่ไปกับปีเก่าเนอให้โชคดีปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนอขี้เครียดขี้ไข้ขี้เจ็บ
เป็นยังไงครับ
ขี้ทั้งหลายเด้อ
คิดอะไร
เกมคิดถึงไร
โอเคจ้ะ
เออมาดูดูพ่อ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 แกเห็นพ่อ
มาใส่พ่อ เฮ้ยพ่ออยู่ห้องน้ำ น่าเกลียด ที่น้ำนะจ๊ะน้ำเป็นน้ำมนต์ก็จะมี
ไม่เอา
กระติก
ดอกไม้ต่าง
แล้วโป
ดอกไม้ต่างๆดอกคำฝอย ขมิ้นส้มปล่อยแล้วก็ใส่หักใส่ไป
ๆมะขาม
ไม่ใช่นี่เป็นขมิ้นส้มปล่อย
อ๋อ
หักใส่สักแปดเก้าข้อ
มะขามตักแห้ง
แต่อันเนี้ย ใบอันเนี้ยเขาเรียกใบหนานนะที่จะมาจุ่มๆพรมน้ำมนต์อ่ะเดี๋ยวเรารอป้าขันเอามาให้จ้ะ ดอกคำฝอยนะให้อันนี้คือทำน้ำมนต์นะจ๊ะ แล้วเราก็ไปสวด โอเค
ทำไมปีที่แล้วแม่ไปถ่าย
ปีที่แล้วแม่ไม่ได้ทำคลิปจริงจังไงลูก
อ๋อ อ๋อจ้ะ
แม่ว่าเอาหุ้มหมดเลยครับ
แม่เพิ่งทำคลิปปีนี้ ไว้ดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ เดี๋ยวเราไปดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เอานี้ไปใส่ด้วย
แค่ทิ้ง
โอเคจ้า กันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลหลักบ้านศาลหลักบ้านอยู่ข้างบนเรานี่เองจ้ะ
ไม่เห็นหรอก
จ้าบ๊ายบายจ้ะนี่นี่พี่กัน อ่าแม่เอาสายสิญจน์โยงเดี๋ยวเดี๋ยว มาเก็บครับนี่พี่กันดูสิแม่เอาสายสิญจน์โยงมาจากศาลหลักบ้านคือทุกบ้านทุกครอบครัวเขาจะมีสายสิญจน์โยงเข้ามาหาบ้านตัวเองเพื่อเขาที่จะสูตรสะเดาะเคราะห์
เกม
อ่า ต่างๆทุกปีเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมสายสิญจน์ โอเค
ของป้าของป้าวอนนี่เอาจากเรา
ใช่โยงกันเลยสองบ้านเราโยง
นี่มาตรงนี้
โยงใส่รถใส่อะไรด้วยเหมือนกัน โยง
มันบันทึกรถนะครับ
พอดีเราอยู่ใกล้ศาลหลักบ้านไงลูก
อืมถ้าคนไก่แล้วไง
โอเคจ้าเดี๋ยว เขาก็จะ โยงสายไปตามข้างถนนเราก็โยงเข้าบ้านเราเองโอเคจ้าเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเด้อ
บ๊ายบาย
จบไป
โอ้หนาว โอ้ย
ไปก็ได้ อย่ามาคางวันเลยเดินเอาข้าพวกยาวๆนี่
เดินเดิน
สนใจก่อนน้องแก้ว
นี่เดินก็ได้เดินเลย
บักแตงโม
เพื่อจะกินนะ ก็เป็นน้องมาเก็บ แกมสักคนหนึ่งแล้วก็ปิดเลย
เจ้า
เอาอันนี้จ้ะ เออบ่ไปก็ตามสบายลูก ไปใส่ใส่
ใหม่ก็แม่บุญ
แกมนี่เป็นเฮ็ดยัง เนี่ยเอา ที่เขาจำหัวแต่ละคนนะลูก ใส่ลงไป ให้บอกแกมมาดูนี่แกมเพิ่นจะใส่เพิ่นจะเอาเรื่องต่างๆเป็นข้าวนาง
ทำไมปีที่แล้วก็บ่เห็น
ซีนแห้งปลาตาย แม่ไปถ่ายคลิปเลย
เพราะจะปีที่แล้วก็บ่เห็นเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้ทุกปีเลยก็จะเจ้า แต่แกมบ่ได้เอามาใส่กับแม่ไง
อ๋อ
ไปเอาไปนั่งลง นี่เราไอ้ปื้มมานี่เราดูเกมไอ้ปื้มอยู่นี่เราเกมไอ้ปื้มอยู่นี่เราปื้มนี่น้องๆเนี่ยนี่เราเมื่อกี้ปื้มไปซื้อเคฟมานี่ดูนั่งอยู่นี่ดูอ๋อหิวบอกหิวเคฟบอก ไปสู้ไอ้ปื้มกินไหมแบ่งกันกิน แม่แต่ไอ้ปื้มนั่งคุยกันไปไปเจอกัน ไอ้ยากบอกไอ้ยากกินเคฟนะไอ้ปื้มบอกปื้มแบ่งน้องนิดนึงเรากินขนมกันกิน
ไอ้ปื้มไอ้ปื้ม
น้องไอ้ปื้ม ปื้ม นี่ไอ้ปื้ม นี่ นี่ใจดีใจดีเออนั่งนี่มันไอ้ไปแจกขนมก็กินเหมือนกัน นี่มันเราไปซื้อตื่น
หญิงชายคฤหัสถ์และนักบวชผู้ใดใดจำเริญทุกตั้งเจ้าถึงวันก็จะมี ยศถาบรรดาศักดิ์มียศบริวารอันมากนักจะแลก็จะมีเขาของเงินคำอันมากนักบ่ยาจะแลนางสัพพพุทธานุภาเวนะพุทธเตเจสัพพธัมมานุภาเวนะสังฆเตเจสัพพสังฆานุภาเวนะสังฆเตเจโดยเตจะอนุภาวะปฏิไตรรัตเลี้ยงวัวบ่ตายเลี้ยงควายบ่แพ้บ่คือมีโรคมาเบียดเบียนบ่ขาด อยู่บ่มีความทุกข์การถูกโทษตาการถูกฟักแฟนแต่งเต้าทำไรใส่นาบ่มีลูกมีหน่วยมีผลก็เหตุจัตตาพุทธจัตตาขาดมักมีพยาธิมาเบียดเบียนข้ามขาราวีอยู่บ่ขาดดังกันก็ให้รีบปูจาเอายังทำอันที่ว่ามหาจยะตั้งเจ็ดนี้ไปเตเตสนะสังกะหะ เทศนาแล้วปูจาโดยอภรณตานวัตถุนานาต่างๆได้รัตนาเจ้าภิกขุตนมีศีลใสสะอาดมาเทศเทศนาธรรมอันชื่อว่ามหาชยตังเจ็ดก็เตียงว่าจักพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยกังวลอันตรายทั้งหลายทั้งมวลนั้นอันจะ จะอยู่ด้วยวุฒิสวัสดีมีอายุมั่นยืนยาวต่อเท่าเท่ายาวจีวังบ่ยาจารณาแม้ว่าปุกราผู้ใด ได้อหัมกยะตังเจ็ดนี้ไปเทศเทศนาสังกหะบันจองหอเงินที่หอเงินที่อยู่ที่กินก็เรียกว่าจะเป็นสิริมังคละมงคลแก่เจ้าหอเจ้าเงินเพื่อมีตีคาอายุมั่นยืนยาวดังกล่าวมานี้และนามกิยาอันเก่ายังธรรมเทศนาอันชื่อว่ามหาชยะตังเจ็ดก็บังคมสมเร็จเสด็จเท่านี้ก็แลนะ
สาธุสาธุสาธุ
ถ่ายแล้วครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิปัตติปฏิปหายาสัพพะสัมปติติยาสัพพะทุกขวินาศยาปริตังพระโรธามังคลังวิปติปฏิ
สหัสเกตาสัสตาสหัสสามินะมามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังกัญจะอา
ได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้ว
มิหังนะมะกะลานุภาเวนะหันวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทนาวุตตลสเต
ของไม่ลีคืออันสีแปลก
สตาสหัสสามินะมามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังกัญจะอาตาเรนะนะมามิหังนะมาการานุภาเวนะ เตอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะ สสวะกตาเสวะเตนิตานะโมมหาสังฆสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาลัทธสะ กายสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตายาสะปินะโมกะลาปะภาเวนะอวะโกวาละตัง รูปานิตานาโตปัตตยาตถากตาสะทัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปารมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจเก ปาจิมาภาเวขภาวะกันติงตาติงอาเปนิกามานังปาตนาจาริยังโพธิปัลลังเกมาละวิจายังสัพพโย ปฏิเวทังนะวะโรพุทธลาธัมเมติสัพเพปิเมพุทธคุณเนอาวาทิตวเวสาริยาติสุปาคัลลันตาริสุติยามารติงปาริตัง ตัวยสมานันทเทโรวิยาการุญญาสังที กามสวนังเอตัมมังคาลามุตตัมมังกันติจโสวจสตตสัมมานานันจทัสสนังกาเรนะธัมมสากถาเอตัมมังคาลามุต
การเมืองซอย
ทุกคนหิวข้าวก็ครับ
ตัมมังตาโคจาปัมมา จาริยสัจจนาทัสนังวิภานาสติกิริยาจาเอตัมมังคาลามุตตัมมังพุทธสโรกตเมจิตังยสนะ
การเมืองซอยกันหิ้วนี่ไปนะ ครับผมของเยอะมาเยอะนี่
มะเขือเขือ
กัมปติอโศกัง เกมังเอตมังการามุตตมังเอตาติสานิกัตวนาสัพพะธรรม
อ๋อ
ป้าวอนครับทำไมเขาเอาสายสิญจน์มัดหัว
ปาราชิตาสัพพะทังโสติงคาจันติตันเต
ก็บ่ฮู้โบราณเพิ่นเฮ็ด
มุตตมังติมหามังคาราสุตังเมตัญจะสัมภาโรกัสมิงมานะสัมภวะเยอปริมาณังอุตังอโตจาติริยัญจาสัมปตัง
สวดสิ่งบ่ดีออกไปไง ดูดสิ่งชั่วร้ายออกไป
สัพพตังนิตันจาลังนิ
มะเขืออยู่ดีเด้
อ่านี่เรา
สิโน สยโนยาวตัสสวิกตาเมโทเอตาสติงอาทิตายะภมมาเมตาวิหาลังอิตาเมาติติจาตุปะกัมมสีละวาน
มันเดือดอะครับ มันเหมือนน้ำมันเดือดเลยอะครับ
ปลาร้าบ่ฮอนอ่ะ
สัมปันโนกาเมสุวินายเกตังนายจาตุกัปปัสยปุนาเรติทิการณียา
เอาละเออ ตายละพวกว่า
ฮอน
เมตตาสุตังอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆปมนวันตา
ปลาลม ยามัน ยามันถ้าปลาร้าบ่ฮอน
ไป อหิวิจิกาสตาปฏิอุณนานาปิสระโพ
ตาม
เอาทำไม
โมจิกากตาเมราคากตาเมปาริตาปฏิกันหัน
อ้าว รับทำไม
บ่เพิ่นก็เอาลงจังซี่ล่ะวะ
ตุปุตานิโสหังนะโม
อ้าว
สัมมาสัมพุทธานาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิตาจารณะสัมปันโนสุขโตโรคาวิโตอนุตตโร
พอ
ธัมมสารติสัทธาปัทเวนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเต สารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจยะมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเม
นะ
เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจยะ
โ
สาธุสาธุสาธุเจ้าเป็นไรนะ
สาธุสาธุสาธุ
มืดมากตอนนี้
เอาน้ำมันต์หดกันมาเนี่ย
เอ่อ
ประมาณหนึ่งทุ่มสิบสามจบพิธี
สมาสถานนะครับเด้อ
มาสถานแล้วเอา เอาสถานี
พุทธังโน
ทางโน้น
คารวะกัมมัง
แล้วว่ากำลัง
คารกัมมัง
บูชากัมมัง
สร้างกำลัง
ปุสกัมมัง
บริโภคทานัง
วิภุ
กายกัมมัง วจีกัมมัง
กัมมัง
มโนกัมมัง
พะโนกัมมัง
สันจีจา
สัจจะ
อสันจีจา
นะสัจจะ
ปะมาคตะโตสังปัจจุปนะโตสังอตีตะโตสังขมาวะหังหนทุโน
มา
อาจารย์จะมี คำอวยพรปีใหม่ ให้สิเป็นสิริมงคล
มาน
ใส่แว่นตาก็บ่เห็นเลย ภะวะโต อะระหะโต
ไปถ่ายรูปบุญมากัน
สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังโหนโตสัมปติจะสามิอิทังโว มาตุโปภาลาสาสัมมาคาลาวาทานังอาเพสะอาสาทาลานาโลกิยา โลโกตาลาสะสัพพะสัมปตินังยาวะอาลาหันตาอาลาหันติ มาคายานังทินนังนิพพานาปัจจโยหนตุ โว ดีลาอาสาในวันนี้ก็เป็นวันดีสีสุภามังคาลังอันพาเส
มองไม่เห็นเลยครับ
มาทำแม่จมลง
ริฐ ลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบาทเดียว ผู้ทานตั้งหลายก็บ่ได้ละเสียยังเหตุ บ่ บ่ได้ หลีกเสียยังอาลียะปาเพณี อันนักปาดเจ้า แต่ก่อน หากได้กระทำมา จึงได้ ดาสะลงคงควายหาได้ยังมาตุบุพาลาธา ดวงดอกขาวตอกดอกไม้และโสกันโท พาตะโสน้ำอบน้ำหอมพร้อม พร้อมกันนำมาสัมมาคารวะยังตนตัว
ไล่ นุ่ม
แห่งเรา
ไล่ไล่
อันเป็นลูกศิษย์แห่งศีลสัพปัญโยภาพุทธเจ้า ว่าสันนี้จงจักมีเตียงแต่ดีลี บาดนี้เราก็มีธรรมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
มา
มะยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิปฏิคันหาโต
นี่มานี่
อัมหากัง
พระ
ทีคละตังหิตายะสุขายะข้าแด่
ระคัง
พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย จตุปัจจัยพร้อมเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจตุปัจจัยพร้อมเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับ ลายบริวาร ไอ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนานเทอ
สา
ญ
ธุสาธุสาธุ
พอด้วย
เอ่อเข่งกันเทศกันเออเข่ง
วุ่นมากเลยครับทุกคน
อนุโมทามิ
เข่งพระพุทธกันพี่เนาะ ไอ้เข่งกัน
อืม
พระพุทธอยู่ใส่
พระพุทธ พระพุทธอยู่ถึงโอ้อยู่
เอาใส่นี้เข่ง
อาตุบะอาตุบะซอกกอม
บ่มาแม่น
ครบหูเลยเกลือ
นี่นี่อ่าอ่าพระล่วงพระล่วงเข่งกันเทศ เออเออเข่งนะพระพุทธกัน
เอาละปากกาลิ้น จะลายเนาะไปรักมารัก เขี้ยมคมคม
อ่าเข่งกันเทศกันนะ เข่งกันเทศกัน พูด เออ อ่าเขียนสาธุกันนี่ อ่าเขียนสาธุกันเลยอ่าเขียนเขียนต่อๆไปเลยครับ อ่า อ่าพอมีน้ำยุงน้ำยาดก็เตรียม อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพยันโตกันเนาะ
ทุกคนครับทุกคนมีน้ำหยาดก่อน
พี่ก็จะไปตักเสแก้วมากะขอพี่ละน้อยอ่ะไป ขอพี่ละน้อยไป
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เอาปิดก่อนเลย
ทั้งหลาย
พอครับเสร็จแล้วก็ครับ
วันนี้
เสร็จแล้วค่ะยังบ่แล้วเธอยังบ่ได้ไปพักผ่อนเถอะ
ได้ร่วมอกร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกัน
ของเขาดูเป็นเล็กเนี่ยป้องแรงป้องแรง
ทำสังฆะบ้านจองหอเฮือน
<laughs> ห้อยกันเนอะ
รักบ้านเต่าบ้าน
เป็นเปลือกปะเตอ
สะดือบ้านสะดือเมืองที่ได้มาปกปักรักษาคุ้มครอง
ของตู้เจ้าครับ
วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
ของผ้าครับเป็นเลข เลย
มีเสื้อผ้าอาภรณ์
ฮะ
ของผ้าครับ
มีขนม
เออ
เป็นตัวเลข
มีส้มปล่อย
มันต้องลบนะบ้องมิลีเอาไว้เนอะ
นิมนต์พระสงฆ์องค์พระเจ้าได้มาเจริญพุทธมนต์ให้เป็นสิริมังคละมงคล
มาประวัติจะทายเอากัน
กับครอบครัวและครอบครัวของท่านทั้งหลายเพื่อได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนในวันนี้เป็น
ประวัติจะเอาไปนั่งคิด คำนวณคนเดียว
โอ้เปิดโทรศัพท์เตรียมพร้อมถ่ายเลยครับ
วันที่สิบสามเมษายนเป็นวัน
ภาวะอภิวาทนาเสเลสานิจังวุธาปัจจาย
มะเขือ เดินไปเดินมาวนไป
โนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ตัวนี้ไล่กัดกันกัน
สุขังพลัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โอ้เป็นอย่างครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต
กำลังจะเก็บของเมื่อกี้
เพื่ออยู่ดีๆ
ภะคะวตาธัมโม
เดินไปเดิน
ธัมมังละมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังละมา มิ อ่า หนึ่งที่เราเตรียมรถเอา กระทง ไป ไว้เลยเด้อไปเลยครับ
เอามอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวนั้นมันมีสองเจ้า ที่รู้ความเรื่องอะไรละบรรลุช่วยนะ
ยิงปืนไปยิงครับ
ไปแต่เป็น รถออกไปแล้วกันยิง
<laughs> ยิงไล่รถ
มือมะเขือยียานเลย
ขนาดตอนเช้ามะเขือยังมามุดอยู่ในแต่ในบ้านนะครับ
แล้วเราบนนี้
หน้าเกาตา หน้าเกาตาเนาะ
แล้วแหละ
กัน
กันแล้วล่ะไปเตรียมตัว
เดี๋ยวรอฟังเสียงปืนก่อนครับ
เอาอันนี้มา
บอกผมบอกอ่า โอ้ย
พอ เสร็จพิธี
เอาส่ง
เปลี่ยนโหมดแป๊บหนึ่ง
บ่ไปแล้วคนไป
คนไปก่อน
เอ้าเต็ม
เพราะตอนนี้ทุ่มครึ่ง
โอ้ยของเขาก็อยู่พุ่นแล้วดู
แป๊บนึงครับ
ครับก็สำหรับพิธีท่านอาหารบานนะครับ
ทุกคน ทุกคนครับ
ไป
ในพิธี
เก็บของครับกันหิ้วของมาแล้ว
ในประเพณีสงกรานต์ของเราปีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ มาถ่ายคลิปครับ
ก็
เจ็บคอก่อนครับ
ข้อประชาสัมพันธ์นะครับ
ตัวเลข
สำหรับ
ตัวเลขหายหรือยังนี่
กิจกรรมงานอื่นนะครับ วันนี้ที่
นี่เอาน้ำนี่
นี่กะ
จะเป็น
คนหมดแล้ว
เสียง คุณเต้านะครับตัวดังที่ของเรานะครับ ช่วงเช้านะครับจะคงจะเป็นการ จัดผังต้นนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับ
แป๊บนึงครับ
เพื่อให้ งานไปโรงเรียนนะครับตอนเย็นนะครับ
เขาจะยิงปืนแล้วกะครับ
เวลาประมาณ
โอเค